สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาลองลงทะเบียน เอ่อ กู้เงินสินเชื่อฉุกเฉินนะคะ ของธนาคารออมสินผ่านมือถือดูนะคะ ว่า มันใช้งานได้ดีขนาดไหนนะคะ เพราะว่าหน้าเว็บ ระบุไว้ว่าให้เราใช้ควรใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บไซต์ออมสินเลย เข้าอะไรไม่ถูกนะคะนึกอะไรไม่ออกนะคะ เข้า Google ไว้ก่อน แล้วก็ พิมพ์คำว่าธนาคารออมสินลงไปเลยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องไป วุ่นวายอะไรมากนะคะ เข้า Google ปุ๊บพิมพ์เลย ธนาคารออมสินนี่นะคะ เราก็เข้าไปนี่ที่เป็นอันนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ เข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็จิ้มอันแรก ลงทะเบียนสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายวงเงิน หนึ่งหมื่น บาท ห้าหมื่น บาทนะคะ อันเนี้ยเราต้องเลือกอันที่สองนะคะ เรื่องนี้เลย จิ้มลงไป อืม หน้าตามันก็จะเพี้ยนๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวลองดูว่าลงทะเบียนได้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเงื่อนไขนะคะสำหรับผู้มีอาชีพอิสระก็จะอยู่ช่องเนี่ยล็อกทางซ้ายนะคะ ผู้มีรายได้ประจำก็ล็อกทางขวา รายได้ประจำกู้ได้ ห้าหมื่น นะคะ และอาชีพอิสระก็กู้ได้หมื่นหนึ่ง คุณสมบัติก็ ว่ากันไปตามนี้นะคะ ผู้มีรายได้ประจำก็คือ พนักงานบริษัทอะไรแบบนี้นะคะ ที่ได้รับผลกระทบนะคะ บอกไว้ก่อนว่าโครงการนี้เนี่ยก็คือให้กู้สำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจาก การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานะคะ หรือว่า COVID สิบเก้า นะคะ สำหรับผู้มีรายได้ประจำนะคะ ก็ต้องมีคนค้ำนะ และมีรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นมานะคะ จากตอนแรกที่เราได้อ่านข่าวไปแล้วก็ ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะคะ อันนี้ระบุด้วยว่า ในส่วนส่วนของ ผู้มีรายได้ประจำนะคะ ฝั่งขวามือเนาะ ระบุด้วยว่าเป็นผู้ฝากเงินประเภทบัญชีเผื่อเรียกของธนาคาร นะคะ แสดงว่า ต้อง เป็น คือต้องมีบัญชีธนาคารออมสินแหละนะคะ เดือนสลิปเงินเดือนนะคะ ทีนี้ ด้านล่างนี่นะคะ เนี่ย ก็จะมี เดี๋ยวเข้าไปดูผู้มีรายได้ประจำก่อน ค่อนข้างยุ่งยากนะคะ ไม่ง่ายนะ อืม เนี่ยอ่านต้องอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ มันก็จะเป็นรายละเอียดที่ ที่อ่านไปคร่าวๆ ตอนต้นคลิปนะคะ อืม สมมติโอเคละ ถ้าโอเคนะคะ เรากดลงทะเบียน เดี๋ยวลองดูว่าในโทรศัพท์มันจะทำได้ไหม กรุณายินอ๋อติ๊กถูกนี้ก่อน แล้วก็ตกลงทะเบียนปึ๊บ อืมกรอกเยอะเหมือนกันนะ เลขบัตรประชาชนนะคะ ชื่อนามสกุล โทรศัพท์มือถือ เป็นผู้มีรายได้ประจำวันเดือนปีเกิด รายได้ต่อเดือนผลกระทบนะคะ เออ ลงทะเบียนนี้อาใส่เลขบัตรประชาชนก่อนเลยแล้วกัน หน้าชื่อใส่ไปนะคะ คำนำหน้าชื่อบวกชื่ออ่ะ นามสกุลนะคะ มือถือก็ใส่ไปเลย ศูนย์แปด อะไรก็ว่าไปนะคะ ก็จะถามว่าเป็นผู้มีรายได้ประจำไหม แต่ว่าใช่ วันเดือนปีเกิด รายได้ปัจจุบันต่อเดือนนะคะ เจ็ดพัน ก็อยู่ในช่วงไหนก็ใส่ไปนะคะ ผลกระทบนะคะ ยังประกอบอาชีพได้แต่รายได้ลดลง ลูกค้าลดลงนะคะ สถานที่ประกอบการถูกสั่งปิดชั่วคราว ถูกเลิกจ้างจากการจ้างงานตกงานนะคะ ต้องหยุดงานเพื่อกักตัวเอง จังหวัดสาขานะคะ ใส่จังหวัดที่เราอยู่ สาขานะคะ yearly สาขาธนาคารเราเป็นลูกค้าสาขาไหนก็ นี่ใส่ไป อืม ที่ลงทะเบียนนะคะ เลือกตรงนี้เลย กรอกเสร็จปุ๊บนะคะ เลือกลงทะเบียน แค่นี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ลำดับนะคะ เห็นไหม จะให้ดูเลขลำดับตอนนี้ นี่นะคะ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ลำดับที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสองหนึ่งห้า โปรดรอแจ้งนัดทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ สรุปว่ามือถือก็ลงทะเบียนได้เหมือนกัน โอเคนะคะ ในส่วนของอาชีพอิสระนะคะ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ ก็ลองดู